อยู่ปทุมก็ดีอยู่แล้วมาทำเรื่องน่าอายที่นี่ทำไม บ่ายวันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เริ่มเข้าครัวกันตั้งแต่บ่าย 3 โมงเนี่ยอาหมวยจะทำเมนูย่างกุ้งย่างปลาหมึกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของทะเลอาหมวยก็หิ้วมาตั้งแต่ตลาดบุญมีนะชุมแพค่ะ
วัน
นอนพักแป๊บเดียวก็รีบตื่นมาอาบน้ำทำเลยค่ะ ของก็ยังสดใหม่อยู่ ในส่วนของทะเลก็จะมีกุ้งขาวหมึกกล้วยแล้วก็ปูม้า
แล้วหันมาดูบรรยากาศฝั่งนี้คือบรรยากาศดีมากวิวภูเขาหันใจได้เต็มปอดสุดๆ ลมนี่โกกมาเบาๆตลอดเวลาเลยค่ะ เรื่องน่าอายเรื่องที่หนึ่งให้แม่ยาสั่งถ่านมาลง2ซอบ
ราคาสอบละ 130 แต่เตรียมเงินไป 250 แล้วยังรอเงินทอนอีก 10 บาทพอพี่เขาเดินกลับมาเท่านั้นแหละถึงกับกั้นความหัวเราะไม่อยู่เลยค่ะเงินไม่พอแถมยังรอเงินทอนพี่เขาอีกตลกและน่าอายมาก
ให้ ตลก
มาค่ะ ต่อไปเรามาล้างวัตถุดิบกัน ปกติอาเหมยเป็นคนที่ทำกับข้าวบ่อยมากนะก็ไม่น่าผิดพลาดอะไรขนาดนี้อื่นอาเหมยจะนำกุ้งทุกอย่างมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก็จะไซส์ประมาณนี้เลยย่าบ่นอยากกินย่างกุ้งขาวก็เลยซื้อกุ้งมาย่างกัน
แต่ ก่อน กุ้ง ไม่
หลายบ้านเวลาย่างกุ้งคงต้องใช้กุ้งแม่น้ำใช่ไหมที่ตลาดที่เราไปอ่ะไม่มีกุ้งแม่น้ำเลยค่ะ
แต่คะ
ก็เลยได้มาเป็นกุ้งขาวอาเหมยก็ล้างสามน้ำแล้วก็นำมาตัดหนวดผิดพลาดที่ไม่น่าให้เกิดมันอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ข้อ
ลืมไปได้ยังไง แล้วคือลืมสนิทปกติเวลาน้องอาเหมยทำกุ้งอ่ะก็จะแกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังพอเราไม่ได้ทำตามขั้นตอนมันก็ลืมอ่ะทุกคนมาต่อกันที่ปลาหมึกก่อนในส่วนของปลาหมึกอาเหมยก็จะตัดหัวแล้วก็เอาตาเอาขี้มันออกพยายามให้หัวกับตัวมันติดกันตลอดเวลาย่างจะได้สวยๆค่ะที่ไม่น่าให้อภัยเลยคืออาเหมยไม่ได้เอาขี้กุ้งออกค่ะพี่ๆเห็นหน้าแม่ยาแล้วสงสารมากแฉ่งสับไก่ให้มาหมาไม่รู้ชะตากรรมตัวเองเลยว่าลูกไผ่ทำอะไรให้กินแม่จ๋าผ่านไม่เห็นคลิปนี้อาเหมยขอโทษนะคะแม่ล่าสุดกินอิ่มไปแล้วค่ะถึงรู้สึกตัวคนที่รับบทย่างกุ้งก็เป็นพี่ชายแฟนนะคะ
ปก แต่ สิ่ง ยิ้ม ส่วน
ดูมาถึงนี่แล้วทุกคนคงแปลกใจว่าทำไมสีภาพมันเปลี่ยนไปภาพเป็นสีแบบนี้คือเราใช้โทรศัพท์ Android นะคะ อุปสรรคในการใช้ iPhone ค่ะทุกคนถ่ายต่อไม่ได้ คนใช้ iPhone เท่านั้นถึงจะเข้าใจมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อค่ะ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดน้องเหมือนจะลงไว้ใต้โพสต์นะเป็นการถ่ายวิดีโอที่ไม่ค่อยต่อเนื่องขออภัยผู้รับชมด้วยนะคะนี่แหละค่ะเรื่องน่าอายของวันนี้
นี่
แต่สีสันรสชาติออกมาก็คือ happy กันมากๆค่ะเถอะเนาะพี่ๆทุกคนต้องมีข้อผิดพลาดกันบ้างแหละคลิปหน้าน้องเหมือนมาแก้มือมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เอา ไว้ เจอ